สวัสดีครับ ผมพรพระบ้านๆ พุทธคุณแรงฮะ วันนี้ผมไป เดินแล้วไปเจอพวกพวกกัน ก็ได้แบงค์สิบ เหรียญเก่าอะแบงค์เก่าอะแบงค์เก่าแบงค์สิบเนี่ย อันนี้ไม่ใช่แบงค์สิบธรรมดานะฮะ นี่คือเหรียญแบงค์สิบของหลวงพ่อหยอดครับ นี่ฮะ นี่ฮะ เงินขวัญถุงพิธีพุทธาภิเษก หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญจังหวัดสมุทรสงครามครับ แบงค์เนี้ยมันหายากนะฮะนี่นี่นี่ฮะจากวัดเลยฮะ original ฮะมีแบบเลี่ยมมาอย่างดีฮะนี่ฮะ แบงค์สิบฮะองค์นี้ผมเช่ามา ก็หลักร้อยอ่ะก็ ก็สองสามร้อย ก็เช่ามาแบบอยากได้เพราะว่ามันหายากเขาว่าหายากเป็นแบงค์แบงค์หลวงพ่อหยอดเนี่ยหายากที่สมุทรสงครามวัดแก้วเจริญนะฮะ แต่ที่บังเอิญมากกว่านั้นฮะ บังเอิญตรงที่ว่านี่นี่ฮะนี่นี่นี่เดี๋ยววางแบงค์สิบไปก่อนนะครับนี่ฮะนี่ เพื่อนๆจำคลิปที่ผมบอกว่าผมเหมามาห้าร้อยบาทแล้วที่ผมบอก หันมาเห็นข้างหลังเป็นยันพุทธซ้อนเนี่ยที่ผมบอกว่าหลวงพ่อแพรแล้วผมก็วางลงไป วางลงไปฮะ โดยที่ผมไม่ได้ส่องไม่ไม่ได้ดูอะไรเลยวันนี้ผมมามา search ในข้อมูลใน Google นะ หาแบงค์หลวงพ่อหยอดเนี่ยฮะ วัดแก้วเจริญเนี่ยฮะ บังเอิญไปเห็นฮะนี่คือ เดี๋ยวนะฮะมันเบลอร์มันเบลอหน่อย สัก นี่ฮะนี่คือเหรียญ ที่เขาเรียกว่าเหรียญห้าสิบสตางค์ฮะนี่นะฮะที่มีมีมีห้าสิบเนี่ยฮะ ห้าสิบ จะมองเห็นไหมเนี่ยที่ว่าต่อโค้ดว่าห้าสิบเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ฮะ ห้าสิบฮะห้าสิบสตางค์เนี่ย ประโยชน์ วัดแก้วเจริญฮะ ก็คือหลวงพ่อองค์เดียวกับพระเหรียญนี้บังเอิญมากฮะ ผมก็ถ้าไม่ได้ search เข้าไปดูนะผมก็ไม่รู้นะผมก็ยังคิดว่าเป็นหลวงพ่อแพรก็เลยว่าเป็นพระแบบที่เขาแจกแบบงานบุญอะไรเงี้ย เนี่ยฮะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะ นี่นี่ฮะหลวงพ่อหยอดครับ องค์นี้จากที่ผมดูใน Google ก็ อยู่ หลักร้อย กลางๆ ถึงร้อยร้อยปลายๆฮะ หรือว่าอาจจะสวยอาจจะถึงเป็นหลักพันก็ได้อันนี้เป็นเหรียญทองแดงฮะ กระไหลกระไหลทองฮะนี่ฮะนี่ฮะ แปลกมากฮะเออบังเอิญดีป่ะ นี่ฮะ วันนี้ก็เลยพอเห็นแล้วว่านั่นก็เลยมาลงให้เพื่อนๆดูแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยหายากมาก ก็ว่าหายากมากเลยวัดแก้วเจริญนะหลวงพ่อหยอด เหรียญนี้เหรียญห้าสิบสตางค์นี้ออกปีสามศูนย์นะฮะปีสามศูนย์จากข้อมูลที่ผมได้มา ก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งศึกษา ก็ได้ได้ข้อมูลมาว่าปีสามศูนย์นะเนี่ย แบงค์สิบหลวงพ่อหยอด วัดแก้วเจริญนะสมุทรสงครามอัมพวาของเรานี่เอง นี่ หายากด้วย คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผมพรพระบ้านพุทธคุณแรงนะครับ